ตอนที่ 365 ฉันจะล้างแค้นให้ปู่ของฉัน ร็อบบี้กล่าวต่อว่า ในขณะที่เรียนรู้เวทมนต์แห่งลมจากก็อดฟาเธอร์ฉันยังต้องการทำงานให้กับอาณาจักรและราชินีด้วย ดังนั้นฉันจึงต้องการพอร์ทัลการส่งผ่านนี้เพื่อศึกษาเวทมนต์ในเวสไวทาวในขณะเดียวกันฉันก็ต้องไปโรงเรียนเวทมนต์เพื่อใช้ทักษะทั้งหมดที่ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาเครื่องมือวิเศษที่ดีที่สุด หลังจากนั้นฉันจะมอบมันให้กับอาณาจักร ประโยคสุดท้ายนั้นฟังดูไพเราะและทรงพลัง สง่างามกว่าประโยคกระซิบแผ่วเบาที่ตัวละครหลักของละครทีวีพูดอย่างแน่นอน ทัศนคติของคุณต้องมอบสิ่งที่ดีให้กับอาณาจักรนั้นยอดเยี่ยมมาก แอมอเดลีนมีความสุขมากเธอหันไปหาราชินีและพูดว่าคุณร็อบอุทิศตนให้กับการส่งเสริมครอบครัวและรับใช้มาตุภูมิจริงๆเขาอยู่ข้างเรา ราชินีตีหัวของแอมอเดลีนด้วยไม้ของเธอ เธอหยิบไม้จากที่ไหนไม่รู้ซึ่งส่องแสงผิดปกติ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่า และดูเหมือนจะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก แอมอเดลีนจับศีรษะของเธอแล้วย่อตัวลงทันที เพื่อนซี้โง่ๆของฉันอย่าโดนหลอกง่ายๆสิ หลังจากที่ราชินีเอาชนะเพื่อนสนิทของเธอ ก่อนที่เธอจะพูดจบประโยคเธอกล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะโอ้อวดยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณมาจากเวสวินทาวน์แม้ว่าเวสวินทาวน์จะเป็นดินแดนของอาณาจักรแกรนก็ตาม จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน แต่อยู่ภายใต้การควบคุมของร็อบบีคุณรับร็อบบีเป็นครูของคุณและหยั่งรากในเวสไวทาวน์คุณใช้พอร์ทัลการส่งสัญญาณเพื่อเดินทางไปรอบๆ ฉันไม่เชื่อว่าคุณอยากจะทำงานให้ฉัน แต่ฉันเชื่อว่าคุณกำลังช่วยร็อบบีในการสอดแนมข้อมูลของไบรท์โรสของฉันและขโมยข้อมูลและความรู้ของไบรท์โรส ร็อบบี้คิดกับตัวเอง มันไม่ง่ายเลยที่จะหลอกผู้หญิงเลวๆคนนี้ คำพูดของเธอกระทบเป้าหมายของฉัน ฉันกำลังขโมยทักษะการสร้างไอเทมเวทมนต์จากพวกเขา นี่เป็นอาชีพการผลิตเดียวที่ฉันไม่มีในดาร์กเบลดและมันน่าสนใจมากที่มีความลึกลับไม่รู้จบ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาคิดนั้นแตกต่างจากสิ่งที่เขาต้องการพูดอย่างสิ้นเชิงร็อบบี้ปฏิเสธโดยไม่ลังเลว่าฝ่าบาทข้าอยากทำงานให้กับอาณาจักรจริงๆ ฉันไม่ใช่สายลับฉันไม่เคยให้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่ฉันทำกับก็อดฟาเธอร์ฉันไม่ได้มอบให้เขาฉันให้สิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้แก่ฉันเท่านั้น อาณาจักรโปรดและราชินีที่เคารพที่สุดของฉัน นี่คือสิ่งที่ราชินีชอบที่จะได้ยิน เธอขมวดคิ้วและถามว่าจริงเหรอ ไม่จริง ร็อบกล่าวว่า ในสายตาของราชินีแอลแมเดลีนเขาสาบานในนามปู่ของเขา อันที่จริงราชินีได้จัดให้มีสายลับจำนวนมากในเมืองเวสวิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโบสถ์แห่งความมืดถัดจากโบสถ์ของร็อบพวกเขาจะรายงานทุกสิ่งที่ได้เห็นต่อฝ่าบาท ราชินีไม่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับรายการเวทมนต์ใหม่ ดูเหมือนว่าร็อบบี้สมิธไม่ได้มอบอะไรให้ก็อดฟาเธอร์เลยเยี่ยมมาก ในที่สุดรอยยิ้มที่มองไม่เห็นก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของราชินี แต่มันก็หายไปในพริบตาในไม่ช้าเธอก็กลับมาจริงจังอีกครั้ง ถึงกระนั้นก็ตามการใช้พอร์ทัลส่งสัญญาณเพื่อเข้าและออกจากไบรท์โรสนั้นถูกห้าม แต่ฉันกลับไปกลับมาไม่ได้ถ้าฉันไม่ใช้พอร์ทัลส่งสัญญาณ ร็อบแสร้งทำเป็นเศร้าโศกและพูดว่าถ้าฉันทำอย่างนั้นไม่ได้เวทมนต์แห่งลมและการสร้างเครื่องมือเวทมนต์ก็รวมกันไม่ได้ เลิกเรียนเวทมนต์แห่งลมและยึดติดกับอุปกรณ์เวทมนต์ ราชินีตรัสว่าคุณมีพรสวรรค์ในการสร้างอาวุธที่ทรงพลัง ฉันไม่สงสัยเลยว่าคุณจะสร้างไอเทมเวทมนต์ที่ทรงพลังกว่านี้ในอนาคต ความสามารถของคุณจะนำประโยชน์มาสู่อาณาจักรในด้านนี้มากขึ้น ในเวลานั้นคุณจะไม่ถูกผิดในแง่ของชื่อ ฉันรับประกันได้ว่าเมื่อคุณสร้างไอเทมเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยม คุณจะได้รับตัวตนและสถานะไม่น้อยไปกว่าปู่ของคุณและล้างแค้นให้กับช่างตีเหล็ก ไอ้บ้า หาอะไร ร็อบบี้สาปแช่งในใจ คำพูดของคุณทำให้ฉันตอบได้ยาก ฉันควรทำยังไงต่อไปที่จะหลอกพวกเขาเพื่อหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลในการหนีจากพวกเขา กา ขวา เขาเกิดไอเดีย ร็อบบี้แสดงสีหน้าหนักใจและเปลวเพลิงแห่งความเศร้าก็ดูเหมือนจะแผดเผาบนร่างกายของเขา ฝ่าบาทข้าขอขอบคุณในความกรุณาของฝ่าพระบาท แต่ถ้าข้ามุ่งความสนใจไปที่ของวิเศษ ข้าจะล้างแค้นให้ปู่ไม่ได้ ข้าไม่สามารถล้างแค้นตระกูลสมิธทั้งหมดได้ ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนว่า ฉันต้องการที่จะเป็นนักเวทแห่งลมที่ทรงพลังที่สุดในทวีป แล้วจากนั้น เอาชนะมังกรดำด้วยตัวเอง ล้างแค้นครอบครัวของฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถละทิ้งโอกาสในการเรียนรู้เวทมนต์จากก็อดฟาเธอร์ได้ มันเป็นกลอุบายที่แยบยล ร่างกายของราชินีแข็งทื่อและทันใดนั้นเธอก็นึกถึงพ่อแม่ของเธอ พวกเขายังถูกฆ่าโดยมังกรดำ มันคือมังกรดำที่ชั่วร้ายที่ทำให้เธอกลายเป็นเด็กกำพร้าจากเจ้าหญิงที่ไร้กังวล ในฝันร้ายของเธอเธอกัดฟันและพึมพำชื่อของมังกรดำ วิกเตอร์ ครั้งหนึ่งเธอสาบานว่าจะฆ่ามังกรดำ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอโตขึ้นความรับผิดชอบที่เธอแบกรับก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เธอต้องการที่จะเอาชนะมอนดอราเพื่อกลับไปยังอาณาจักรเพื่อให้ผู้คนในอาณาจักรแกรนมีชีวิตที่มีความสุขและเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อาวุโสที่ติดตามเธอมาตลอดทาง เธอมีสิ่งต่างๆมากมายอยู่บนหลังของเธอซึ่งทำให้เธอเริ่มเข้าใจมุมมองที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวม ในวงล้อมและเจรจากับกองกำลังทุกประเภท เธอค่อยๆเข้าใจอย่างช้าๆว่ากำลังของมนุษย์มีจำกัด ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำได้ตามต้องการ ผู้คนจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะประนีประนอมเมื่อจำเป็น เธอล้มเลิกความคิดที่จะฆ่ามังกรดำแล้ว เพราะนั่นไม่สมจริงเกินไปแทนที่จะไปที่สถานที่ตายของมังกรดำ เป็นการดีกว่าที่จะรักษาชีวิตที่เป็นประโยชน์และตระหนักถึงความฝันที่มีความหมายมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้น เมื่อเธอได้ยินคำพูดของร็อบบี้เธอก็หวั่นไหวทันที เธอล้มเลิกความคิดที่จะฆ่ามังกรดำ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอไม่เคารพความคิดของผู้อื่น ถ้ามีคนเกลียดมังกรดำและสาบานว่าจะฆ่ามัน เธอจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเขา นี่เป็นสิ่งเดียวที่เธอทำได้ในตอนนี้ เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วพูดว่า ฉันอนุญาตให้เธอย้ายไปโรงเรียนได้ แต่พอเท่าส่งสัญญาณต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ไม่เช่นนั้นมันจะอันตรายเกินไป ร็อบคืนสติกลับสู่ร่างเดิมปรบมือและยิ้ม เอาละคุณสามารถติดตามฉันได้ไม่เป็นไรที่จะส่งทหารจำนวนมากไปล้อมประตูส่งสัญญาณ อย่างไรก็ตามฉันสามารถเปิดประตูอีกแห่งในอีกที่หนึ่งได้ คุณจะทำอะไรกับฉันได้บ้าง ราชินีถึงกับพูดไม่ออก ตอนที่ 366 โอกาส 99% ที่จะได้รับดาบสีขาว ราชินีโกรธมากจนเธอกำลังจะพลิกโต๊ะ จู่ๆร็อบก็พูดว่าช่างมันเถอะสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้มันไม่มีเหตุผลสักหน่อย ฉันสัญญาว่ามีเพียงร็อบสมิธและสาวใช้ของเขาเท่านั้นที่จะเข้าออกพอเท่าส่งสัญญาณนี้ได้ ฉันจะไม่ทำให้นายลำบากใจและนายจะจัดทหารหนักคอยตรวจตราเฝ้าอยู่อีกด้านของช่องส่งสัญญาณก็ได้ตามชอบใจ โอเคไหม ราชินีถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรู้สึกมีความสุขเล็กน้อย ในความเป็นจริงเธอรู้ว่าร็อบสามารถมาและจากไปได้นานเท่าที่เขาต้องการ มันยากสำหรับเธอที่จะรักษาเขาไว้ ท้ายที่สุดเขาสามารถเอาชนะทหาร 10,000 คนของอาณาจักรทะเลทรายด้วยตัวเขาเอง หลังจากนั้นเขาก็เอาชนะสฟิงซ์ แม้แต่มังกรโครงกระดูกของเธอก็อาจไม่สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดชนิดนี้ได้ ถ้าเขาต้องการเดินเล่นบนถนนไบรท์โรสจะเป็นการยากที่จะจัดการกับเขา แต่ชายคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือเอะใจเพียงเพราะเขาแข็งแรง แต่เขาแสดงความเคารพต่อความคิดเห็นของเธอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หายาก ในเวลานี้ร็อบยังกล่าวอีกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อ portal ส่งข้อมูลของฉันเปิดขึ้น มันจะเป็นการส่งแบบสองทางอันที่จริงคนที่อยู่เคียงข้างคุณก็สามารถผ่าน portal การส่งได้เช่นกัน เนื่องจากฉันไม่สามารถไปที่นั่นได้ตามใจคนของคุณจะมาตามใจไม่ได้คุณต้องสัญญากับผมว่าจะส่งคนไปตรวจตราเท่านั้น แต่คุณจะผ่านไปไม่ได้ มิฉะนั้นถ้าคุณส่งใครแอบเข้ามาข้าก็แอบเข้าไปได้ ราชินีพยักหน้า แน่นอนข้าสัญญากับเจ้าได้อย่างไรก็ตามเจ้าไม่เคยปฏิเสธใครที่จะเข้าไปในเวสไวทาวน์คนของข้าเข้ามาได้อย่างเปิดเผย เหตุใดข้าจึงต้องผ่านด่านมีปัญหาในการมีคนเข้าทาง portal หรือ ไม่ร็อบบียกนิ้วให้เธอ ทั้งสองคนทำข้อตกลงและหยุดพูด อย่างไรก็ตามแอมอเดลีนมองไปที่รูปประจำตัวของร็อบบนลูกบอลคริสตัลและพูดด้วยความกังวลเล็กน้อยว่า คืนนี้คุณจะกลับหอพักไหม โต๊ะที่นี่พังและตู้ก็พังเพราะฉันเมื่อกี้ด้วย พูดถึงนี่เธอไอเล็กน้อยมันไม่ง่ายเลยที่จะอธิบายว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ในตู้ของร็อบแต่เธอต้องทำให้ชัดเจนไม่ว่าตอนนี้เธอจะไอแค่ไหนก็ตาม สติของร็อบกลับสู่ร่างอวตารของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคืนนี้ฉันจะไม่กลับไปฉันจะกลับมาพรุ่งนี้แล้วฉันจะปรึกษากับราชินีว่าจะตั้ง portal ส่งสัญญาณได้ที่ไหน ตกลง แอมอเดลีนกระซิบฉันขอโทษฉันแอบเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของคุณ ไม่เป็นไรร็อบยิ้มและพูดว่าฉันเข้าใจคร่าวๆว่าทำไมคุณถึงเข้ามาข้างในฉันเองที่เดินไปมาและมักจะทำให้คุณสงสัยตอนที่ฉันไม่ได้อยู่ในหอพักดังนั้นมันเป็นความผิดของฉันไม่ใช่ของคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้แอมอเดลีนก็รู้สึกอบอุ่นในใจผู้ชายคนนี้ มีเหตุผลจริงๆ พวกเขาวางสายและวางสาย ทุกคนเหนื่อยหลังจากการต่อสู้อย่างมีไหวพริบในตอนนี้ แม้ว่าร็อบบีจะไม่ได้ใช้ MP มากนักแต่เขาก็ยังต้องควบคุมสองร่างในเวลาเดียวกัน เด็กผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขายังต้องรักษาความเคร่งขรึมและมารยาทขั้นพื้นฐานเมื่อเผชิญหน้ากับราชินีแห่งอาณาจักรพวกเขาเงยหน้าขึ้นและยืนตรงดังนั้นพวกเขาจึงเหนื่อย ทันทีที่โทรศัพท์ถูกตัดทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและกลายเป็นคนเกียจคร้านทันที จนกระทั่งถึงตอนนั้นทุกคนก็พบว่าโลลิตัวใหญ่ในขวดแก้วนั่งอยู่ที่ก้นขวดเธอถือลูกอมรสเค็มที่ใหญ่พอๆกับก้อนหินก้อนใหญ่ไว้ในมือและเลียมันด้วยลิ้นเล็กๆของเธอ กลายเป็นว่าบทสนทนาระหว่างร็อบกับราชินีนั้นยืดยาว เนิบนาบและน่าเบื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะแอบฟังเธอเบื่อในขวดแก้วและไม่มีใครมาคุยกับเธอ เธอจึงถือลูกอมรสเค็มแล้วเลียมัน หลังจากการเจรจาข้างนอกทุกคนโล่งใจเธอไม่ได้สังเกตว่ามันจบลงแล้ว ดังนั้นเธอจึงเลียมันต่อไป เป็นผลให้ทุกคนสังเกตเห็นความลำบากใจของเธอในเวลาเดียวกัน ร็อบยักไหล่แล้วถามว่าผู้พิพากษานอกรีตแปลกขนาดนั้นเลยเหรอ ลิตเติ้ลยีพูดด้วยสีหน้าเขินอายว่าไม่อาจเป็นเพราะผู้ตัดสินยังเด็กเกินไป ว่าแต่เราจะทำยังไงกับคนนี้ดี ลิเลียนกระซิบมันไม่สมควรที่จะขังผู้หญิงไว้แบบนี้ เธอจะเข้าห้องน้ำที่ไหน ฝูงชนกลอกตาพร้อมกันและถามว่าลำดับความสำคัญของคุณไม่แปลกไปหน่อยเหรอ นู่หลุนเป็นคนมาช่วยเธอ ลิเลียนพูดถูกมันเป็นขวดแก้วใสเธอเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยมันน่าอายจริงๆท้ายที่สุดเราต้องปล่อยเธอออกไป ซูโอฟาพูดเสียงต่ำผู้ชายคนนี้จะสับคนแบบสุ่มเมื่อเธอถูกปล่อยตัว ดูเหมือนว่าเธอจะตาบอดเล็กน้อยต่อความเชื่อของเธอ แม้ว่าเธอจะโจมตีผู้คนแบบสุ่มเราก็ต้องปล่อยเธอ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า ร็อบสะบัดขวดแก้ว โลลิตัวใหญ่ในขวดรีบปล่อยลูกกวาดในมือทันทีและรีบลุกขึ้นยืน เธอยกดาบและไม้กางเขนที่หดลงมาพร้อมกับเธอขึ้นและทำท่าทางโดดเด่นมาก ความยุติธรรมจะฝังความชั่วร้าย หยุดพูดเหมือนคนบ้าได้แล้ว ร็อบบี้กล่าวว่า ตอนนี้ฉันจะปล่อยคุณออกไป เอ๊ะ เธอถาม แน่นอนฉันจะไปไม่งั้นฉันจะถามเธอว่าเธอจะเข้าห้องน้ำยังไง ถ้าฉันขังเธอไว้ที่นี่ตลอด สาวน้อยชะงักกับคำถาม ถ้าเธอเข้าห้องน้ำในขวดใสเธอจะเห็นเธอเต็มๆ360 องศาไม่ใช่เหรอ แค่คิดก็ทำให้ผมของเธอตั้งชันและทันทีที่เธอนึกถึงมันเธอรู้สึกอยากจะฉี่ เราพูดผมจึงต้องปล่อยคุณออกไปแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกคุณ หลังจากที่คุณออกมาคุณฆ่าคนไม่ได้แต่คุณทำได้แค่ฆ่าผมถ้าคุณกล้าที่จะฆ่าใครนอกจากผม ฉันจะขังคุณไว้ในขวดแก้วนี้อีกครั้งและขังคุณไว้ที่นี่เป็นเวลา7 วัน 7 วัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเธอคงจะขาดอากาศหายใจตายเพราะฉี่เด็กหญิงตัวน้อยพูดอย่างรวดเร็วตกลง การเจรจาได้เริ่มขึ้นแล้วร็อบบี้เปิดขวดและเทขวดแก้วลงบนโต๊ะโลลิตัวใหญ่กลิ้งออกจากขวดแก้วด้วยการเคลื่อนไหวที่แรงมาก เธอเตะเท้าของเธอบนโต๊ะและร่างเล็กๆของเธอซึ่งยาวเพียงนิ้วเดียวจริงๆโบกดาบกลางอากาศและมีแสงวาบบนดาบ แม้ว่าเธอจะตัวเล็กแต่พลังของการโจมตีด้วยดาบนี้ไม่เล็ก เพราะเทคนิคการหดตัวจะไม่ทำให้ความสามารถของเธอกลับไปเป็นศูนย์ มันทำให้ความสามารถของเธอลดลงเพียง1% เท่านั้น และร่างกายเล็กๆของเธอยังคงมีพลังที่แข็งแกร่ง แสงดาบพุ่งตรงไปที่ใบหน้าของร็อบ ร็อบบี้ยื่นสองนิ้วออกมาแล้วหนีบไว้ในอากาศหยิบดาบสีขาว เพียงพริบตาเขาก็จับดาบของเธออีกครั้ง สาวน้อยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหดหู่ใจ โอกาส 100%ไม่ใช่เหรอ ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่มันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นแค่ 99% สาวน้อยเม้มริมฝีปากแน่นเธอไม่มีความสุขแต่ตอนนี้เธอพบว่าเธอไม่สามารถทำร้ายร็อบบีได้เลยเมื่อเธอยกดาบขึ้นและกำลังจะฟันคนที่อยู่ข้างๆเธอได้ยินลิตเติ้ลยี่พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากองค์หญิงโปรดอย่าทำอะไรตามอำเภอใจถ้าคุณยังสร้างปัญหาต่อไปคุณจะถูกล็อกจริงๆในขวดแก้วโดยเจ้าพ่อเป็นเวลา7 วัน ตอนที่ 367 คุณจะทำอะไรกับฉัน แท้จริงแล้วเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่ใช่คนอกตัญญูเพราะความศรัทธาของเธอเธอรู้สึกว่าเธอต้องฆ่าคนทันทีที่เธอมาถึงเวสไวทาวแต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เธอพบว่าร็อบบีและลิตเติ้ลยี่ กำลังปกป้องเธอมิฉะนั้นเธอจะถูกส่งไปยังมือของราชินีผ่านทางประตูมิติ ด้วยความเกลียดชังของราชินีที่มีต่อพ่อของเธอมอนดอราเธอคงลำบากใจ ดังนั้นในระดับหนึ่งการปกป้องเธอของร็อบบีและลิตเติ้ลยี่จึงเป็นสะพานเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างเธอกับร็อบบีและลิตเติ้ลยี่อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นคัมภีร์แห่งแสงสว่างเล่มใหม่ในมือของเด็กสาวสองคนแววตาของเธอฉายแววแห่งความโกรธ คนนอกรีตเหล่านี้ทรยศต่อศาสนจักรแห่งแสงสว่างและแก้ไขพระคัมภีร์ซึ่งไม่สามารถให้อภัยได้แต่ฉันไม่สามารถเอาชนะเขาได้ในตอนนี้ถ้าฉันขัดขืนฉันจะถูกขายหน้าผู้ตัดสินนอกรีตยังต้องตัดสินสถานการณ์เขามักจะต้องปลอมตัว ตอนนี้เธอเสียเปรียบเธอต้องยอมรับความพ่ายแพ้ชั่วคราวเธอยืนอยู่ที่โต๊ะหินและตะโกนว่าคุณจะทำอะไรกับฉันต่อไป ฉันจะไม่ทำอะไรคุณร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าฉันรับประกันความปลอดภัยของคุณได้แต่ คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเวสไวทาวน์ทำไม เพราะเมื่อฉันปล่อยคุณออกไปคุณจะไปฆ่าคนของราชินีและเธอก็จะฆ่าคุณด้วยร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าดังนั้นฉันปล่อยคุณไปไม่ได้ เด็กหญิงตัวเล็กๆจมอยู่ในความคิดและดูเหมือนจะเข้าใจว่าร็อบบี้หมายถึงอะไร ร็อบพูดว่าวันนี้นอนก่อนเถอะพรุ่งนี้เราจะจัดการกับเรื่องของคุณจำไว้คุณจะต้องฆ่าฉันเท่านั้นฆ่าคนอื่นไม่ได้ เด็กหญิงตัวน้อยพึมพำฉันตีเธอไม่ได้ร็อบบี้ถามอย่างจงใจคุณพูดว่าอะไรนะฉันได้ยินไม่ชัดเด็กหญิงตัวน้อยพูดว่าฉันว่าความชั่วร้ายจะถูกฝังไว้โดยความยุติธรรมและผู้ร้ายทั้งหมดจะนำมาซึ่งความหายนะของพวกเขาเองร็อบหัวเราะฉันอายุไล่เลี่ยกับคุณตอนอายุ14ลิเลียนพูดมากับฉันเจ้าหญิงฉันจะพาคุณไปนอนเธอกางฝ่ามือออกและเด็กหญิงตัวเล็กๆก็เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรเธอค่อยๆกระโดดไปที่ฝ่ามือของลิเลียนและยืนอยู่ที่นั่นประสบการณ์ที่หดหู่แบบนี้เป็นสิ่งที่สดใหม่สำหรับเธอเธอเป็นเด็กอายุ14ปีและเธอสนใจที่จะเล่นมากจริงๆหลังจากกระโดดไปที่ฝ่ามือของเธอแล้วเธอก็อดไม่ได้ที่จะหมุนตัวและเต้น2 3 9อย่างไรก็ตามเธอจำได้ทันทีว่าตอนนี้เธอเป็นนักโทษเธอกระโดดลงไปที่พื้นและทำหน้ามุ่ยเปลี่ยนฉันเป็นขนาดปกติฉันไม่ต้องการคงขนาดไว้แบบนั้นมันไม่สะดวกเกินไป ร็อบบี้ยิ้มและโบกมือเพื่อลบคาถาหดตัวโลลิตัวใหญ่กลับมามีขนาดปกติอย่างรวดเร็วแต่แม้ว่าเธอจะหายดีแล้วเธอก็ยังต้องหัวสั้นกว่าลิเลียนและกลายเป็นสาวที่เตี้ยที่สุดในหมู่สาวๆลิเลียนจับมือเธอแล้วพูดว่าไปอาบน้ำและเข้านอนกันเถอะพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน สาวน้อยในที่ที่ชั่วร้ายฉันเกลียดมันฉันเกลียดทุกสิ่งที่นี่ไม่กี่นาทีต่อมาว้าวบัวรดน้ำนี้น่าสนใจจังว้าวน้ำก๊อกนี่ห้องน้ำนี้แรงมากเราทำความสะอาดแบบนี้ได้ไหมทำไมเตียงนี้ยืดหยุ่นจังคุณว่าไงนะเตียงสปริงเหรอว้าวน่าสนุกจังเช้าตรู่ของวันที่2เขาขอให้เอลซี่พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ในเวสไวทาวกับเด็กหญิงตัวน้อยเพื่อที่เธอจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอโดยเร็วที่สุด หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาขอให้ซูโอฟาแต่งหน้าให้เขาและกลับไปเป็นขุนนางที่มีผมสีดำจากนั้นเขาก็ใช้ทักษะการ teleport เพื่อส่งตัวเองไปยังสุสานของโบสถ์แห่งความมืดในไบรท์โรด นี่เป็นหนึ่งในกฎของเกมเขาสามารถใช้ทักษะ teleport หรือเปิดประตูได้ทุกที่แต่เขาสามารถ teleport ไปยังสุสานของเมืองเป้าหมายเท่านั้นสถานที่ที่ portal ส่งสัญญาณสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้แต่อีกด้านหนึ่งของ portal ต้องอยู่ในสุสาน เพื่อไม่ให้สิ่งนี้เปิดเผยร็อบบี้จงใจไม่เปิด portal การส่งสัญญาณแต่ใช้คาถา ด้วยวิธีนี้ในขณะที่เขา teleport ตัวเองแม้ว่าจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆเขาก็จะเห็นเพียงคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากอากาศบางแต่เขาจะไม่รู้ว่าคนคนนี้มาจากไหน เขาคิดว่าสุสานจะไม่มีชีวิตชีวาในตอนเช้าตรู่ดังนั้นจึงไม่ควรมีใครอยู่รอบๆเมื่อเขามาถึงแต่ที่น่าแปลกใจก็คือทันทีที่เขา teleport เขาพบว่ามีคนงานมากมายอยู่รอบตัวเขาและแต่ละคนมีพลั่วอยู่ในมือ การ teleport ของเขาเพิ่งเกิดขึ้นผ่านกลางคนงานกลุ่มใหญ่ที่ถือพลั่วซึ่งทำให้กลุ่มคนแสดงสีหน้าตกตะลึงพร้อมกันราวกับว่าพวกเขาเห็นผีในตอนกลางวัน ใครก็ตามที่บังเอิญเจอใครอีกคนในฝูงก็จะอึ้งเหมือนกัน ร็อบบี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโบกมือให้พวกเขาและยิ้มอย่างเคอะเขินฉันขอโทษฉันเป็นจอมเวทแห่งลมฉันมาและไปอย่างรวดเร็วราวกับลมกระโชกคนงานพูดไม่ออกคุณขุดอะไรในสุสานแต่เช้าร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า ไม่เหมาะที่จะขุดหลุมฝังศพของคนอื่นเพื่อปรับแต่งทหารโครงกระดูก คนงานกล่าวว่าราชินีของเราสั่งให้เรามาที่นี่เพื่อขุดศพของรัฐมนตรีและคนรับใช้ที่ถูกสังหารโดยมือสังหารเมื่อ 2-3 วันก่อนจากนั้นร็อบบี้ก็รู้ว่าศพเหล่านี้จะถูกขุดออกมาแช่แข็งแล้วส่งไปที่เวสไวทาวน์เพื่อค้นหาเขาเพื่อฟื้นคืนชีพ เขาโบกมือให้คนงานและพูดว่าขอบคุณสหายทำงานต่อไป เขาเดินออกจากสุสานและมาถึงโรงเรียนเวทมนต์ให้เร็วที่สุด หอพักของเขาถูกล้อมรอบด้วยทหารเกราะดำจำนวนมากมี3ชั้นในและ3ชั้นนอก รากดอว่าราชินีคิดว่าจะเปิดประตูส่งสัญญาณจากหอพักในวันนี้ดังนั้นเธอจึงสั่งให้มาเดเลนนำอัศวินแบล็กเอิร์ธมาคุ้มกันที่นี่เมื่อร็อบบี้สมิธมาเธอจะพาเขาไปพบราชินีทันที ตอนนี้แอร์มอเดลีนนอนอยู่บนเตียงเดียวกันในหอพักใช่มันคือเตียงใหญ่ที่ร็อบบีนอนอยู่ กลิ่นของร็อบที่ทิ้งไว้บนเตียงเธอไม่ได้หลับไปทั้งคืนเธอเบิกตากว้างและมองไปที่สถานที่ที่พอเท่าส่งสัญญาณหายไปเมื่อวานนี้เมื่อพอเท่าส่งสัญญาณเปิดอีกครั้งและร็อบบีสมิธจะออกมาเธอสามารถไปต้อนรับเขากลับมาด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามเมื่อเธอกำลังรอเธอได้ยินเสียงเคาะประตูหลายครั้งจากนั้นอัศวินแห่งโลกทมิฬก็พูดขึ้นข้างนอกว่าคุณนายคุณร็อบกำลังมา อะไรตอนที่368ไปพบราชินีแอร์มอเดลีนตกตะลึงและถามว่าทำไมเขาถึงมาจากข้างนอกเธอจ้องไปที่จุดที่พอเท่าส่งสัญญาณหายไปทั้งคืนแต่เธอไม่คาดคิดว่าร็อบบีจะมาจากข้างนอกมันไม่มีเหตุผลเธอกระโดดขึ้นจากเตียงของร็อบอย่างรวดเร็วและใช้เวลา 2-3 วินาทีในการรีดผ้าปูเตียงให้เรียบและจัดเสื้อผ้าให้ตรง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แอมอเดลีนยุ่งตลอดเวลาเธอไม่ได้กลับบ้านเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าดังนั้นเธอจึงยังคงสวมชุดเกราะหนังซึ่งดีต่อการเคลื่อนไหวเมื่อเธอเดินออกจากห้องเธอเห็นร็อบบียิ้มให้เธอท่ามกลางอัศวินแบล็กเอิร์ธ มาเดเลนเดินเข้าไปหาร็อบบีแต่เธออายเกินกว่าจะพูด ร็อบยิ้มและพูดว่าก็อดฟาเธอร์เปิดประตูส่งสัญญาณเมื่อเช้านี้และโยนฉันไปที่สุสานของศาสนจักรแห่งความมืดฉันมาจากที่นั่นแอร์มอเดลีนพูดในที่สุดทำไมเขาไม่เปิดมันในจุดที่พอเท่าการส่งสัญญาณหายไปเมื่อวานนี้ ร็อบโกหกว่าไม่รู้สิพ่อทูนหัวมีไอเดียแปลกๆเขามักจะทำอะไรที่ไม่เข้าใจฉันไม่มีความสุขเลย แอร์มอเดลีนถามอย่างกระวนกระวายพอเท่าส่งสัญญาณของสุสานยังเปิดอยู่หรือไม่ ร็อบบีพูดว่าเมื่อฉันกลับมาก็อดฟาเธอร์ก็ปิดมัน ดีแล้วแอร์มอเดลีนถอนหายใจด้วยความโล่งอกราชินีสั่งให้เราพาเจ้าไปพบทันทีที่เจ้ากลับมา ร็อบรู้ว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้เขายิ้มและพูดว่าโอเคงั้นช่วยชี้ทางให้ฉันที แอร์มอเดลีนกระซิบข้างหูร็อบอย่ากังวลอย่ากลัวราชินีจะไม่ทำอะไรเธอฉันสัญญา ร็อบบี้รู้ว่าเธอเป็นห่วงเขาดังนั้นเขาจึงตบเกราะไหล่ของเธอด้วยรอยยิ้มชุดเกราะไหล่หนังนี้แตกต่างจากชุดเกราะสีดำที่เธอมักจะสวมชุดเกราะสีดำที่เธอมักจะสวมเป็นชุดเดียวที่เธอไม่สามารถรู้สึกได้แม้ว่าจะถูกสัมผัสโดยผู้ชายก็ตามอย่างไรก็ตามเกราะหนังนั้นบางมากเมื่อร็อบบี้ตบไหล่เธอเธอรู้สึกราวกับว่าเขากำลังตบผิวของเธอเองเธอประหม่าจนตัวแข็งไปทั้งตัว ไปกันเถอะร็อบกล่าวด้วยรอยยิ้มโอ้ใช่ไปกันเถอะแอร์มอเดลีนตั้งสติได้และนำทางไปอัศวินแห่งโลกทมิฬที่อยู่รอบๆหอพักก็ถอนตัวออกไปเช่นกัน คนกลุ่มใหญ่เดินไปที่พระราชวังหน้าโรงเรียนเวทมนต์แอร์มอเดลีนมักจะประมาทและผื่นเธอเป็นนางเอกที่กล้าหาญแต่เมื่อเธอเดินเคียงข้างกับร็อบบีเธอดูเหมือนภรรยาตัวน้อยที่ขี้อาย อัศวินแห่งโลกทมิฬที่อยู่ข้างๆพวกเขาเหงื่อตกและพูดไม่ออกพวกเขาไม่เคยเห็นฉากแบบนี้มาก่อนมันสดมาก ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงพระราชวังร็อบเดินผ่านประตูพระราชวังหลายครั้งแต่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนขนาดของพระราชวังไม่ใหญ่นักถูกสร้างขึ้นใหม่จากอาคารก่อนหลังมันไม่ได้มีขนาดเท่ากับพระราชวังปกติเลย รัฐมนตรีคนหนึ่งเสนอให้ราชินีสร้างพระราชวังใหม่แต่ราชินีปฏิเสธในความคิดของเธอไม่จำเป็นต้องสร้างวังใหม่บนถนนสว่างสิ่งที่เธอต้องการจะทำคือสร้างหอคอยดินทมิฬขึ้นใหม่หลังจากเอาชนะมอนดอราจากนั้นจึงสร้างพระราชวังใหม่ในหอคอยดินดำ ดังนั้นเธอจึงยังคงสไตล์ที่เรียบง่ายทันทีที่ยามของพระราชวังเห็นแอมอเดลีนพวกเขาก็ไม่แม้แต่จะรบกวนเธอและปล่อยให้เธอเข้าไปแน่นอนว่าทหารของอัศวินแห่งโลกทมิฬไม่สามารถเข้าไปได้มีเพียงสองคนมาเดเลนและร็อบบีเท่านั้นที่เดินผ่านจัตุรัสเล็กๆมีข้ารับใช้เพียงไม่กี่คนในห้องโถงของพระราชวัง และราชินีก็ยังไม่ได้ไปที่ศาล เมื่อเห็นแอมอเดลีนพนักงานทุกคนก็คำนับเธอพนักงานคนหนึ่งพูดด้วยเสียงต่ำตอนนี้ราชินีอยู่ในสวน ร็อบถือโอกาสชมการตกแต่งภายในพระราชวัง วังนั้นเรียบง่ายจริงๆ วังตะวันตกที่เขาเคยเห็นในการ์ตูนและภาพยนตร์มาก่อนนั้นหรูหรามาก ได้ทองและเงินมีอยู่ทั่วไปและประดับด้วยอัญมณีและมรกตซึ่งดูงดงามมาก อย่างไรก็ตามวังของราชินีไม่ได้มีความหรูหราเช่นนั้น มันมืดทุกที่ อารมณ์ของเขาแสดงออกมาทางใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ แอมอเดลีนที่เฝ้าดูเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า อธิบายทันทีด้วยเสียงต่ำ ฝ่าบาทไม่ใช่คนที่ใส่ใจเรื่องพวกนี้ เธอใช้เครื่องประดับทุกชนิดในการทำของวิเศษ และใช้ทองและเงินเป็นค่าใช้จ่ายทางทหารดังนั้นชีวิตของเธอจึงเรียบง่ายมาก เธอโด่งดังมากในแง่นี้ ตกลง ร็อบเข้าใจราชินีน่าสงสารมาก คนจนมักจะโอ้อวดว่าตนสะอาดและซื่อสัตย์ไม่ฟุ่มเฟือยและฟุ่มเฟือยดังนั้นชื่อเสียงของพวกเขาจึงแพร่กระจายไปหลายพันไมล์และพวกเขาได้รับการต้อนรับจากคนยากจนจำนวนมาก อย่างไรก็ตามร็อบบีไม่ต้องการชื่อที่ดีเช่นนี้สิ่งที่เขาต้องการคือชื่อเสียงที่หรูหราฟุ่มเฟือยและความต่ำทรามมีเพียงการเผยแพร่ชื่อนั้นไปหลายพันไมล์เท่านั้นที่เขาจะสามารถมีชีวิตที่อิสระและเรียบง่ายได้ แอมอเดลีนพาเขาไปที่สวนเพื่อตามหาราชินี เธอคิดว่าราชินีผู้สูงศักดิ์จะยืนอยู่กลางสวนและมองดูท้องฟ้าในชุดราชินีสีขาวราวหิมะของเธอ แต่เธอไม่คาดคิดว่าทันทีที่พวกเขาทั้งสองเข้าไปในสวน พวกเขาจะเห็นราชินีในชุดสั้นวิ่งอยู่ในสวน เธอสวมชุดกระโปรงแขนสั้นซึ่งเหมือนกับเสื้อยืดผ้าฝ้ายของคนยุคใหม่ และเธอสวมกระโปรงสั้นสำหรับท่อนล่างของเธอ แขนและขาของเธอเปลือยเปล่าและความร้อนก็ไม่มีที่สิ้นสุดผมยาวสีทองของเธอถูกมัดเป็นหางม้าไว้ด้านหลังศีรษะ ขณะที่เธอวิ่งผมหางม้าของเธอก็แกว่งไปทางซ้ายและขวา ในขณะนี้ร็อบบี้คิดว่าเขาได้เดินทางข้ามเวลาเขาเห็นน้องสาวคนเล็กที่ทันสมัยกำลังออกกำลังกาย จนกระทั่งเขาเห็นว่าเธอสวมรองเท้าผ้าธรรมดาแทนที่จะเป็นรองเท้าผ้าใบ เขาจึงนึกย้อนไปถึงสมัยโบราณได้ ราชินีหันกลับมาครึ่งวงกลมและเห็นแอมอเดลีนยิ้มบนใบหน้าของเธอ จากนั้นเธอก็เห็นร็อบบี้ยืนอยู่ข้างมาเดเลนใบหน้าของเธอมืดลงทันทีเธอยื่นมือออกไปและดึงชั้นวางของที่อยู่ใกล้เคียง เสื้อคลุมสีดำขนาดใหญ่หมุนรอบตัวเธอ ปกปิดร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอไว้แน่น เธอจ้องไปที่ร็อบแล้วรีบเดินไปหาแอมอเดลีนและบ่นว่าอย่าพาผู้ชายไปที่สวนโดยตรงฉันแต่งตัวโทรมเกินไป แอมอเดลีนรู้สึกอายเล็กน้อยเช่นกัน เธอไม่คาดคิดว่าราชินีจะแต่งตัวแบบนี้ เธอจึงพูดอย่างเคอะเขินว่า โอ้เอลิซาเบธฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังวิ่งด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นขนาดนี้ แน่นอนคุณควรใส่เสื้อผ้าน้อยลงเมื่อคุณวิ่ง ราชินีตรัสว่าข้าอ่อนแอไม่ใช่อัศวินกล้ามโตข้าไม่สามารถวิ่งเป็นวงกลมในชุดเกราะได้ ตอนที่ 369 ฉันอยากเห็น แม้ว่าราชินีจะบ่นเกี่ยวกับแอมอเดลีน แต่น้ำเสียงของเธอก็ไม่ได้ดุร้าย ดูเหมือนว่ามิตรภาพระหว่างเธอกับแอมอเดลีนจะแข็งแกร่งมาก เธอจะไม่โกรธเธอเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อย แอมอเดลีนขอโทษ เธอสวมเสื้อคลุมเดินไปหาร็อบและพูดว่า ร็อบสมิธนี่เป็นการพบกันครั้งที่สองของเรา ร็อบก้มหัวลงเล็กน้อยแล้วพูดเสียงเบา ใช่ เอ๋เป็นการพบกันครั้งที่สองของคุณเหรอ แมดเลนถาม ใช่ฉันเคยเห็นเธอครั้งหนึ่งในสุสานของโบสถ์แห่งความมืด ร็อบบี้อธิบายว่า ในตอนนั้นทันทีที่ฉันมาถึงไรโรดและเยี่ยมชมเมืองฉันวิ่งไปที่ Church of Darkness ฉันบังเอิญได้พบกับราชินีผู้ซึ่งกำลังชุบชีวิตเจ้านายหมายเลข32ราชินีได้ยินว่าฉันเป็นคนสุดท้าย สมาชิกของครอบครัวสมิธและช่วยฉันเป็นพิเศษเพื่อช่วยฉันไม่ให้เสียค่าเล่าเรียน ดูบทที่ 288 จนกระทั่งตอนนั้นเองที่แมดแลนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอรีบทูลราชินีว่า ขอบใจเอลิซาเบธ ขอบคุณผมทำไม ถามราชินี ขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยข้าเล่าเรียน แอมอเดลีนกล่าว ฮึมฉันไม่ต้องการค่าเล่าเรียนจากเขา คุณขอบคุณฉันทำไม ราชินีพูดด้วยสีหน้าผิดหวัง ครอบครัวทั้งสองของคุณไม่ได้มั่นหมายกันเลย คุณไม่ต้องเสแสร้งเป็นภรรยาน้อยของเขา ผู้ชายคนนี้เป็นปรมาจารย์ฉาวโฉ่ในโรงเรียนเวทมนต์ ฉันแนะนำให้คุณเลิกกับเขาโดยเร็วที่สุด แมดเดลีนกระซิบคุณรู้ชัดเจนว่าเขาแค่ใช้ข้ออ้างในการค้าประเวณีเพื่อกลับไปยังเวสวินทาวน์ ราชินีตะคอกเขาเป็นคนที่ชอบโกหก แอร์มอเดลีนยังคงเงียบ ราชินีหันไปหาร็อบและถามว่าพอร์ทัลส่งสัญญาณใหม่อยู่ที่ไหน ยังไม่มีเลยค่ะ ร็อบแสร้งทำเป็นแสดงความเคารพและพูดว่า พ่อทูนหัวเปิดพอร์ทัลส่งสัญญาณและส่งฉันไปที่ถนนสว่าง จากนั้นเขาก็ปิดพอร์ทัลส่งสัญญาณชั่วคราว เขาบอกว่าเขาเคยบอกคุณว่าควรเปิดพอร์ทัลส่งสัญญาณในที่ที่คุณสามารถตรวจสอบได้ สีหน้าของราชินีอ่อนลงเล็กน้อย นั่นสิฉันเตรียมสถานที่สำหรับพอร์ทัลส่งสัญญาณไว้แล้ว มากับฉัน เธอเป็นผู้นำทางตามด้วยร็อบบีและมาเดเลนพวกเขาเดินออกจากสวนและมาถึงห้องโถงของพระราชวัง มันเป็นห้องโถงว่างเปล่าซึ่งมีราชองครักษ์กลุ่มใหญ่ยืนรออยู่ ทันทีที่พวกเขาเห็นราชินีพวกเขาก็ยืนขึ้นและทำความเคารพทันที ราชินีชี้ไปที่กลางห้องและตรัสว่าควรเปิดประตูมิติในห้องนี้ถ้าเจ้าต้องการกลับไปที่เวสไวทาวน์ทุกวันเจ้าสามารถกลับมาที่นี่ได้เช่นกัน ฟังนะข้าอนุญาตเฉพาะเจ้าและสาวใช้ของคุณไปมาจากที่นี่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ผ่านไปได้นอกจากคุณสองคน ร็อบยิ้มและพูดว่า Godfather ก็พูดเช่นกันสาวใช้ของฉันและฉันสามารถไปมาได้ แต่ไม่มีใครสามารถใช้พอร์ทัลส่งสัญญาณนี้เพื่อเข้าสู่เวสไวทาวน์มิฉะนั้น หากคุณเข้าไปคุณจะไม่สามารถออกไป ราชินีชัดเจนมากเกี่ยวกับความหมายของคำว่า ไม่สามารถออกไปได้ ตอนนี้เอลซี่หมายเลข 8 และรัสทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเวสวินทาวน์นี่คือคำสัญญาของร็อบบีที่มีต่อเวสและอีสแกรนตามลำดับซึ่งแสดงทัศนคติของเขาต่อสงครามครั้งนี้ด้วย เขาไม่ต้องการช่วยใครแต่เขาเป็นคนใจดีและทนไม่ได้ที่เห็นคนตายอย่างเปล่าประโยชน์เพราะสงคราม ดังนั้นเขาจึงช่วยคนที่ตายและกักบริเวณไว้ในบ้านในเวสวินทาวน์ บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้รับการปล่อยตัวจนกว่าสงครามในอาณาจักรแกรนจะสิ้นสุดลง หากราชินีไม่ต้องการให้คนของเธอถูกกักบริเวณในเวสวินทาวน์เธอไม่ควรท้าทายกฎของเวสวินทาวน์โดยทั่วไปแล้วเจ้าพ่อก็มีเหตุผล ตราบใดที่พวกเขาทำงานภายใต้กฎของเขา เขาจะไม่อารมณ์เสีย ตกลง ราชินีตรัสว่าเปิดประตู ร็อบหยิบม้วนคัมภีร์ที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าออกมาและพูดด้วยรอยยิ้ม Godfather บอกว่าคุณไม่คุ้นเคยกับม้วนคัมภีร์นี้ ราชินีพยักหน้าเธอรู้จักคัมภีร์เล่มนี้เธอใช้ลูกแก้วสื่อสารเพื่อแลกกับม้วนกระดาษชนิดนี้จากร็อบต่อมาเมื่ออาณาจักรทะเลทรายรุกราน เธอใช้มันเพื่อส่งกองทัพไปเฝ้าถ้ำและต่อสู้กับกองทัพของอาณาจักรทะเลทรายได้สำเร็จ ร็อบกล่าวว่าคุณควรรู้กฎการใช้คัมภีร์นี้ตราบใดที่ผู้ใช้ไม่เข้าประตูจะคงอยู่เป็นเวลา7วันแต่จะหายไปทันทีที่เขาเข้าไปดังนั้นคัมภีร์นี้จึงใช้ไม่ได้ โดยฉันขอใช้เอง ราชินีไม่ลังเลเธอหยิบม้วนกระดาษและโยนมันออกไป ประตูสีม่วงค่อยๆเปิดออกกลางห้องโถง ทหารรักษาพระองค์ในห้องโถงรู้สึกกระวนกระวายใจทันที พวกเขาชักดาบออกจากฝักแล้วชี้ไปที่ประตู อัศวินอีกคนนำประทัดที่เพิ่งทำขึ้นใหม่2นัดออกมาและเล็งไปที่ประตูเกียร์ ร็อบบีเดินผ่านพอร์ทัลการส่งสัญญาณและในไม่ช้าก็นำซูโอฟามาจากนั้นพระองค์ตรัสกับราชินีว่าฝ่าบาทใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วข้าจะไปโรงเรียนเพื่อเข้าเรียน ราชินีพยักหน้าและมองดูร็อบและสาวใช้เดินจากไปอย่างช้าๆแอร์มอเดลีนเดินตามพวกเขาไปดูเหมือนภรรยาตัวน้อย อัศวินรอบตัวเธอไม่กล้าคุยกับเธอเท่ากับแอร์มอเดลีนและร็อบพวกเขาทั้งหมดเงียบดังนั้นห้องโถงจึงเงียบมาก ราชินีมองไปที่พอร์ทัลส่งสัญญาณดวงตาของเธอมืดมน ถ้าเธอเดินผ่านพอร์ทัลนี้เธอคงจะสามารถยืนต่อหน้าไอ้เหี้ยนั่นได้ในไม่ช้า ใช่ไหม คนที่เกียจคร้านนั่งอยู่บนเก้าอี้หินตลอดทั้งวันดูเหมือนปลาเค็ม เธอเกลียดเขามากแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อราชินีพบว่าเธอต้องผ่านประตูมิติเพื่อพบเขาเท่านั้น ความรู้สึกที่อยากพบเขาจึงรุนแรงมาก ใช่ ไม่ใช่แค่จากลูกแก้วแต่ในความเป็นจริง เธออยากเจอเขา เธอไม่รู้ว่านี่เป็นปัญหาที่ชาวเน็ตทั่วโลกต้องเจอ แม้ว่าเธอจะยืนนิ่งและไม่สั่นสะท้าน แต่เธอก็รู้ได้ชัดเจนว่าเธอกระสับกระส่ายและตัวสั่นมาก อย่างไรก็ตามตำแหน่งของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาจากเมืองธรรมดา สำหรับเธอแล้วเรื่องของชาติสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัวมาก มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่จะเข้าไปในพอร์ทัลเพื่อดูผู้ชายคนนั้น บางที เธออาจจะไม่สามารถออกจากเวสต์ไวท์ทาวน์ได้เลยเมื่อเธอไปที่นั่น เธอควรทำอย่างไร เธอถอนหายใจลึกๆหันหลังกลับและออกจากห้องโถง หลังจากเดินไปได้สองก้าวราชินีก็หันกลับมาและสั่งทหารรักษาพระองค์ในห้องโถงว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหน้าที่ของคุณคือตรวจสอบพอร์ทัลส่งสัญญาณนี้ ถ้ามีใครนอกจากร็อบบี้สมิธและสาวใช้ของเขาออกมาจากพอร์ทัลให้ฆ่าพวกเขา ครับคุณผู้หญิง